สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการใหม่ที่ทางกรุงเทพมหานครกำลังจะผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือโครงการรถไฟฟ้ารางเบาสายบางนาสุวรรณภูมิ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายชาตรีวัฒนาเขจร รองปลัดกรุงเทพมหานคร ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาสรุปผลการศึกษา โครงการงานจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาและวิเคราะห์ โครงการรถไฟฟ้าขนาดเบาสายบางนาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทั้งนี้เพื่อนำเสนอบทสรุปผลการศึกษาข้อมูลของโครงการด้านวิศวกรรม ทางด้านเศรษฐศาสตร์ การเงิน การลงทุนและด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนรูปแบบความเหมาะสมด้านการลงทุนของโครงการ พร้อมกันนี้ยังได้มีการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อนำไปประกอบการศึกษาและจัดทำโครงการให้มีความเหมาะสม ครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ โดยมีนายประภาสเหลืองสิรินภาผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่ง พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักการจราจรและขนส่ง และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันสัมมนาณห้องเมแฟร์บอลรูม เอ ชั้น สิบเอ็ด โรงแรมเดอะเบิร์กลีย์ประตูน้ำ ซึ่งสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้ที่ปรึกษาได้นำเสนอผลสรุปการศึกษาข้อมูลของโครงการ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ โครงการระบบรถไฟฟ้ารางคู่ขนาดเบาสายบางนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จะมีทั้งหมด สิบสี่ สถานี เชื่อมต่อการเดินทางระหว่างพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการ โดยจะมีการแบ่งการดำเนินงานออกเป็น สอง ระยะประกอบด้วย ระยะที่หนึ่งจากแยกบางนาถึงธนาซิตี้จำนวน สิบสอง สถานีได้แก่ สถานีบางนา สถานีประภามนตรี สถานีบางนาตราด สิบเจ็ด สถานีบางนาตราด ยี่สิบห้า สถานีวัดศรีเอี่ยม สถานีเปรมฤทัย สถานีบางนาตราดกิโลเมตรที่ หก สถานีบางแก้ว สถานีกาญจนาภิเษก สถานีวัดสลุด สถานีกิ่งแก้ว และสถานีธนาซิตี้ ซึ่งรวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น สิบสี่จุดหก กิโลเมตร และสำหรับระยะที่สองนะครับ จะเป็นเส้นทางจากธนาซิตี้ถึงสนามบินสุวรรณภูมิใต้จำนวน สอง สถานีได้แก่ สถานีมหาวิทยาลัยเกริกและสถานีสุวรรณภูมิใต้ โดยมีระยะทาง ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ทั้งนี้นะครับ โครงการจะแบ่งรูปแบบของสถานีไว้ สาม รูปแบบด้วยกัน โดยประเภท เอ จะเป็นสถานียกระดับที่รองรับด้วยเสาเดี่ยวมีจำนวน สิบ สถานี ประเภท บี จะเป็นสถานียกระดับที่รองรับด้วยเสาคู่ และสถานีประเภท ซี จะเป็นสถานีระดับพื้นดิน ซึ่งจะมีการออกแบบตามข้อจำกัดด้านกายภาพของพื้นที่เป็นหลัก สำหรับรูปแบบของการพัฒนาโครงการนะครับ จะเป็นรถไฟฟ้ารางเบาขนาดราง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร มีระบบควบคุมการเดินรถแบบอัตโนมัติ ความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางไปกลับ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนถึง สามหมื่น คนต่อชั่วโมง ในส่วนของอัตราค่าโดยสารได้กำหนดให้ค่าโดยสารในปีที่เปิดให้บริการนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีอัตราค่าแรกเข้า สิบสี่จุดสี่ บาท และเพิ่มขึ้นตามระยะทางก็คือ สองจุดหก บาทต่อกิโลเมตร โดยมีเพดานค่าโดยสารสูงสุด สี่สิบห้าจุดหก บาท ซึ่งจากการคาดการณ์ปริมาณผู้โดยสารจะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ประมาณ แปดหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า คนต่อเที่ยวต่อวัน และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จะเพิ่มขึ้นสูงราว หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คนต่อเที่ยวต่อวัน และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ในกรณีที่ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเปิดให้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทางด้านทิศใต้ จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสาม คนต่อเที่ยวต่อวัน ซึ่งภายหลังจากการสัมมนาในครั้งนี้ ทางกรุงเทพมหานครจะดำเนินการจัดส่งรายงานสรุปผลการศึกษาและรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมของโครงการ เพื่อนำเสนอกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาและให้ความเห็นชอบ และนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการต่อไป ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี ในส่วนของขั้นตอนการจัดทำเอกสารร่วมลงทุนและคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุน คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ และหลังจากนั้นขั้นตอนการก่อสร้างและทดสอบระบบใช้เวลาประมาณ สี่ ปี จะอยู่ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยคาดว่าโครงการจะสามารถเปิดให้บริการในระยะแรกได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครมาณที่นี้ด้วยครับ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ